ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่ 142 เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 30 ตันหวายปรุงบะหมี่ได้สวยงามน่ารับประทานยิ่งนักเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มอบอุ้มไข่ลวกไว้ตรงกลางตกแต่งด้วยผักสดวางเคียงกันโดยรอบชวนให้น้ำลายสอเป็นพิเศษ เปรียบเทียบกับตันหวายที่กินไม่บรรยบันอย่างท่าทางการกินของกงฉือก็ดูสุภาพเรียบร้อยขึ้นมาทันที ราวกับเป็นเช่นนี้มาโดยตลอดตอนที่เจอกันในมหาวิทยาลัยครั้งแรกไป๋เย่ก็กำลังนั่งทำงานอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่บนเก้าอี้แบบนี้เหมือนกับข้าราชการอาวุโสอย่างไรอย่างนั้น อันที่จริงไป๋เย่ไม่ได้ขาดชีวิตชีวาแบบที่เด็กหนุ่มวัยรุ่นควรมีแต่อย่างใดในเวลาส่วนตัวเขามักจะตั้งวงดื่มเหล้ากับผองเพื่อนนักศึกษาและมักจะดื่มจนเมาหัวราน้ำด้วยความคึกคะนองตันหวายคอยสังเกตเขาอยู่เสมอแอบดูชีวิตประจำวันหลายอย่างอยู่ในมุมที่เขามองไม่เห็น พอเห็นตันหวายเมื่อลอยกงฉือก็เอื้อมมือไปเคาะโต๊ะเบาๆตั้งใจจะเรียกสติคนใจลอยให้รู้สึกตัวแต่น่าเสียดายที่คนใจลอยยังจมดิ่งอยู่ในภวังค์ฝันของเขาไม่ทันมองเห็นคนรักที่พยายามจะปลุกเขาจากข้างนอก กงฉือเลิกคิ้วสูง เอามือยันโต๊ะพลางลุกขึ้นโน้มตัวมาหาตันหวายโต๊ะรับประทานอาหารของพวกเขาไม่ใหญ่นักเพียงแค่ลุกขึ้นยืนก็แทบจะสัมผัสคนตรงหน้าได้ตลอดทั้งตัว เมื่อเงามืดปกคลุมอยู่เหนือศีรษะสติสัมปชัญญะของตันหวายก็หวนคืนสู่ความเป็นจริงในที่สุดก่อนเงยหน้าขึ้นมองกงฉือที่ยืนประชิดติดกับตนเองตันหวายยกยิ้มมุมปากมือเรียวลูบไล้ไปตามเอวสอบแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมาถึงปกเสื้อของเขา ดวงตาของกงฉือพลันฉายแวบแลกล่ามก่อนจะเม้มริมฝีปากราวกับคาดเดาออกว่าตันหวายจะกระทำสิ่งใดต่อไป จ้องมองริมฝีปากที่เลื่อนเข้าหาตนทีละน้อยกงฉือข่มกลั้นมุมปากที่ทำท่าจะกระดกขึ้นตลอดเวลาจากนั้นก็ค่อยๆหลับตาลง คุณกง ช่วงนี้นอนไม่พอหรือยังไงสิวขึ้นบนหน้าคุณแล้ว กงฉือเบิกตาโพลงขึ้นมายิ้มหน้าตายพลางคว้ามือของตันหวายออกจากหน้าตัวเองทิ้งตัวกลับไปนั่งที่ของตนด้วยสีหน้าหมดอารมณ์เริ่มกินบะหมี่ต่อด้วยสีหน้าหมดอารมณ์ พรืดตันหวายระเบิดเสียงหัวเราะปรีเข้าไปเกาะแขนกงฉือพร้อมกล่าวเสียงออดอ้อนคุณกงคุณโกรธแล้วจริงๆเหรอ กงฉือไม่ยอมแม้แต่จะชายตามองเขาทำเพียงคีบเส้นบะหมี่ส่งเข้าปาก จ้องชามอย่างใจจดใจจ่อประหนึ่งมองคนรักของเขา ตันหวายแลบลิ้นปลิ้นตาก่อนขยับเข้าไปข้างๆกงฉือแล้วจุ๊บทีหนึ่งอย่างรวดเร็วหากไม่สังเกตให้ดีก็ไม่มีทางรับรู้ว่าเมื่อครู่คนทั้งสองสัมผัสแนบชิดกัน ระบบตะลึงตาค้างเอ่ยขึ้นช้าๆท่านเจ้าของร่างท่านเขินอายอะไร ใครเขินอายกันไร้สาระลูกผู้ชายอกสามศอกสูง1.70 เมตรอย่างเขาจะไปเขินอายได้อย่างไรพูดจาเหลวไหลสิ้นดี กงฉือเหลือบมองตันหวายที่หน้าแดงเป็นลูกตำลึงจู่ๆก็รู้สึกอารมณ์ดียิ่งนักคิดว่าหากมีคนคนนี้อยู่เคียงข้างกันเสมอถ้าเช่นนั้นสายที่เขาโทรหาเมื่อสักครู่ก็คุ้มค่า หลังจากกินบะหมี่เสร็จกงฉือก็เก็บกวาดจานชามบนโต๊ะให้เรียบร้อยพร้อมกับเข้าไปล้างจานในห้องครัวอย่างรู้งาน ตันหวายไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องทำอาหารสักเท่าไหร่แต่กลับเกลียดงานจำพวกซักล้างยิ่งกว่าอะไรดี ดังนั้นการที่กงฉือรู้งานจึงทำให้เขาพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ตันหวายถือโอกาสตอนที่กงฉือล้างจานรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วทันทีที่กงฉือออกมาเขาก็ยืนอยู่หน้าประตูพร้อมออกเดินทางแล้ว จะออกไปข้างนอกเหรอครับกงฉือขมวดคิ้ว คุณออกไปข้างนอกตอนนี้ไม่ปลอดภัย ภาพถ่ายของตันหวายปลิวว่อนไปทั่วอินเทอร์เน็ตแล้วเขาออกไปทั้งอย่างนี้มีโอกาสสูงว่าจะถูกจดจำได้ วางใจเถอะตันหวายกระพริบตาปริบส่งสายตาให้กับกงฉือเป็นเชิงปลอบใจแล้วจึงเดินออกจากประตูไปโดยไม่ฟังคำคัดค้าน ตอนที่ตันหวายออกมาเรียกได้ว่าติดอาวุธครบมือถึงแม้เขาจะไม่เคยกระทำเรื่องผิดทำนองคลองธรรมแต่ความอยากรู้อยากเห็นของผู้คนกลับไม่อาจประเมินได้เลยเขาไม่กล้าเสี่ยงอันตราย คุณเจียงหลีตันหวายขับรถไปพลางถือโทรศัพท์ไปพลางคุณใช่ซือชิงอยู่บนเตียงของคุณไหมผมคิดว่าพวกเราคงต้องเจอหน้ากันหน่อย ช่อง Ma Fang Si เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่143เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 31ยืนอยู่หน้าประตูบ้านที่เจ้าของร่างเดิมพำนักอาศัยมานานหลายปีอีกครั้งในใจรู้สึกสลดสังเวชยิ่งนักบ้านหลังนี้เจ้าของร่างเดิมตกแต่งไว้ก่อนแต่งงานพร้อมกับความหวังอันล้นเปี่ยมทุกซอกทุกมุมล้วนอบอวลไปด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของเจ้าของร่างเดิม ตอนที่เจ้าของร่างเดิมตกแต่งบ้านต้องไม่รู้แน่ว่า ชีวิตแต่งงานของเขาไม่มีความสุขยิ่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้เสียอีก หากเจียงหลีสารภาพว่าเขาคบหากับคนอื่นหวังให้เจ้าของร่างเดิมถอนตัวถ้าเช่นนั้นเจ้าของร่างเดิมก็ย่อมถอนตัวโดยไม่ลังเลนับแต่นั้นจะไม่วุ่นวายกับพวกเขาอีกต่อไป จริงอยู่ที่เจ้าของร่างเดิมชอบเจียงหลีแต่ความชอบของเขามีขอบเขตในตัวมันเองเสมอสมัยเรียนมหาวิทยาลัยเจียงหิงเหลียงไม่ได้คบหากับไช่ซือชิงเจ้าของร่างเดิมถึงได้ตามจีบเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย ยืนอยู่หน้าประตูอีกครู่ใหญ่ตันหวายยักไหล่อย่างไม่ยี่ระสะบัดความคิดเจ้าของร่างเดิมที่ครอบงำตนเองทิ้งไปก่อนจะก้าวออกไปเคาะประตู ประตูเปิดออกโดยเร็วเมื่อเจียงหลีเห็นตันหวายก็ตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นก็ตั้งสติได้แล้วหลีกทางให้เขาเข้าไป สายตาจับจ้องไปที่รอยจ้ำแดงบริเวณกระดูกไหปลาร้าของเจียงหลีตันหวายเบือนสายตาอย่างเย็นชาแสยะรอยยิ้มเหยียดหยันเงยหน้าขึ้นมองไปยังปากบันไดชั้นสอง ชายเสื้อโผล่แวบออกมาให้เห็นบนบันไดแสดงว่ามีใครบางคนอยู่ด้านบน ตันหวายทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างแรงยกขาขึ้นไขว่ห้างโดยไม่รักษาภาพพจน์แม้แต่น้อย เจียงหลีถึงกับช็อก ไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆฮั่วหมิงเยเว่ถึงทำท่าทางหยาบคายโดยไม่ห่วงภาพลักษณ์แบบนี้ เจ้าของร่างเดิมให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์เสมอไม่ว่าในโอกาสใดก็มักจะหลีกเลี่ยงการกระทำที่เสียมารยาท ดังนั้นพอตันไหวนั่งแผ่สบายอารมณ์เช่นนี้ก็ทำให้เจียงหลีประหลาดใจอยู่นานสองนานทีเดียว ตันไหวพยักพเยิดไปทางบันไดพลางแย้มยิ้มคนข้างบนไม่คิดจะออกมาทักทายกันหน่อยเหรอ บรรยากาศในห้องรับแขกตึงเครียดขึ้นมาทันใดตันหวายนั่งแผ่สองสลึงด้วยใบหน้าเรียบเฉยราวกับไม่รับรู้ถึงบรรยากาศอันตึงเครียดโดยรอบ ผ่านไปเนิ่นนานในที่สุดคนข้างบนบันไดก็เริ่มเคลื่อนไหวเขาค่อยๆเดินลงมาจากบันไดโดยไม่สวมรองเท้าฝีเท้าเหยียบย่างลงบนพื้นอย่างเนิบช้าไร้ซึ่งซุ้มเสียงใด นี่เป็นครั้งแรกที่ตันหวายได้เจอไช่ซือชิงตัวเป็นๆและเป็นครั้งแรกที่เจ้าของร่างเดิมได้เจอไช่ซือชิงเช่นเดียวกัน แต่ก่อนไช่ซือชิงมีตัวตนอยู่ในคำพูดของเจียงหลีเสมอเหมือนกับภาพวาดที่ข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลแสนไกลสวยงามเพียงไหนก็ไม่อาจทำให้สะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อยทว่าตอนนี้ภาพวาดหวนกลับมาแล้วสีสันคล้ายจะสวยสดงดงามยิ่งกว่าเก่า แต่ท่ามกลางสีสันอันฉูดฉาดกลับอับย้อมด้วยยาพิษ ไช่ซือชิงหน้าตาสวยงามอย่างไม่ต้องสงสัยเขากับเจ้าของร่างเดิมเป็นโอเมก้าที่บุคลิกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเจ้าของร่างเดิมเป็นโอเมก้าตามแบบฉบับของจักรวาลนี้เฉลียวฉลาดและสุภาพอ่อนโยนมีอาชีพการงานมั่นคงทั้งยังดูแลครอบครัวได้ไม่ขาดตกบกพร่องใบหน้าของเขามักจะฉายแววเป็นมิตรทำให้ผู้อื่นรู้สึกโกรธเกลียดไม่ลง หากแต่ไช่ซือชิงเป็นตัวแทนของความหัวขบถและความหยิ่งผยองผู้มีใบหน้างดงามหยาดเยิ้มเช่นเขาคือยอดดวงใจที่บรรดาอัลฟาทุกตนต่างเฝ้าปรารถนา ตันหวายพลันเข้าใจกระจ่างว่าเหตุใดเจ้าของร่างเดิมถึงพ่ายแพ้เพราะว่าเจ้าของร่างเดิมไม่ควรจะลดตัวลงมาเทียบกับไช่ซือชิงตั้งแต่แรกแล้ว เสื้อผ้าบนตัวไช่ซือชิงหลุดลุ่ยยับเยินตลอดหัวจรดเท้าล้วนเปิดเผยโจ่งแจ้งว่าเมื่อครู่เกิดอะไรขึ้นระหว่างเขากับเจียงหลีนี่คือการประกาศศักดาอย่างเงียบสงบไม่ใช่แค่ตันหวายที่สัมผัสได้กระทั่งเจียงหลีเองก็สัมผัสได้เช่นกัน สีหน้าของเจียงหลีไม่ค่อยสู้ดีนักเขาลุกพรวดขึ้นมาคว้าตัวไช่ซือชิงเอาไว้ตะคอกใส่ด้วยอารมณ์เดือดดาลคุณจะลงมาทำไม นี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ยังไม่รีบขึ้นไปอีก พูดจบเจียงหลีก็ดันร่างไช่ซือชิงขึ้นไปชั้นบน ไช่ซือชิงเห็นท่าทีของเจียงหลีก็บันดาลโทสะก่อนผลักเจียงหลีออกไปเต็มแรงสายตาจ้องเขม็งไปยังตันหวายด้วยความโกรธแค้นฟาดงวงฟาดงาราวกับว่าเขาคือตัวจริงและตันหวายคือคนที่ทำลายชีวิตแต่งงานของคนอื่น ตันหวายรู้สึกว่าช่างน่าขันจริงดังคาดคนบางคนก็หน้าด้านหน้าทนชนิดที่คุณไม่มีวันเทียบติด ช่อง Ma Fang Si เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่144เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 32 ไช่ซือชิงขมวดคิ้วมุ่นพยายามขัดขืนเจียงหลีที่คอยผลักไสไล่ส่งอย่างสุดกำลัง การกระทำของเจียงหลีดูหยาบคายเกินไปในสายตาของตันหวายยิ่งไม่ต้องพูดถึงไช่ซือชิงที่ถูกทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศระหว่างทั้งสองฝ่ายต่างคุกรุ่นพริบตาเดียวก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทในครอบครัวตันหวายจึงเอ่ยปากห้ามปรามในที่สุด ตันหวาย พี่ๆทั้งสอง พวกเรามาเข้าเรื่องกันสักทีได้ไหม พอได้ยินเสียงของตันหวายเจียงหลีก็หยุดการเคลื่อนไหวทอดมองมายังตันหวายด้วยสีหน้าอ้อนวอน ตันหวายทำเป็นมองไม่เห็น พลางเอามือเคาะโต๊ะรับแขกตรงหน้าเรื่องของพวกคุณไว้ค่อยคุยกันทีหลัง เรามาคุยเรื่องของพวกเรากันก่อน พวกเรามีเรื่องอะไรต้องคุยกันใช่ซือชิงขมวดคิ้วสายตาเต็มไปด้วยแววมุ่งร้ายไม่อยากจะสนใจแขกผู้ไม่ได้รับเชิญคนนี้ ตันหวายแค่นหัวเราะในลำคอไม่ได้สนใจแววตามุ่งร้ายของไช่ซือชิงเช่นกันกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าข่าวเช้าช่วงหลายวันมานี้พวกคุณมีเอี่ยวด้วยหรือเปล่า ไม่ยกเรื่องนี้มาพูดก็แล้วไปแต่หากพูดถึงเรื่องนี้เมื่อไรเจียงหลีเป็นต้องสีหน้าเปลี่ยนเรื่องนี้ส่งผลกระทบกับเขาไม่น้อยเช่นกันทุกครั้งพอไปถึงบริษัทก็มักจะมีคนมองเขาด้วยสายตาสมเพชเวทนาทำเหมือนว่าเขาเป็นไอ้หน้าโง่โดนเมียสวมเขา เวนเอ๋ยเจียงหลีเหวี่ยงทั้งเท้าทั้งเท้าเตะเข้าที่โต๊ะขู่คำรามว่าอย่าให้รู้นะว่าใครมันปากสว่าง เดี๋ยวพ่อจะเชือดให้ตายคามือ ตันหวายรีตาคิดในใจว่าเจียงหลีคงไม่สนใจรักษาภาพพจน์ตัวเองแล้วจริงๆเหลือบตาขึ้นมองไช่ซือชิงสีหน้าของไช่ซือชิงดูมีพิรุธชอบกลเหงื่อการผุดพรายเต็มหน้าผากไม่กล้าสบตากับตันหวาย คุณเป็นคนส่งตันหวายถาม พูดเหลวไหลไช่ซือชิงเงยหน้าขวับขึ้นมา ดวงตาแฝงไว้ด้วยความเดือดดาลผมจะเปิดโปงคุณไปทำไม ตันหวายคลี่ยิ้มค่อยๆหยิบมือถือขึ้นมาค้นหน้าจอยื่นให้ไช่ซือชิงดู คุณจ้างใครมาแอบถ่ายซื้อตัวในหน้าอย่างไรซื้อมากเท่าไหร่กว้านซื้อพวกแอคเคาท์ใหญ่มากี่รายกุข่าวอย่างไรบ้าง ผมรู้หมดทุกอย่างแล้วตันหวายยิ้มแย้มเพิ่งเคยเห็นคนลักกินขโมยกินได้ไร้ยางอายขนาดนี้ ไช่ซือชิงพลันหน้าซีดก้าวถอยไปข้างหลังพลางกล่าวเสียงหนักแน่นใครก็กู่เรื่องได้ทั้งนั้น นี่จะออกตัวว่าไม่ยอมรับตันหวายพยักหน้าอย่างพอจะเข้าใจไม่ยอมรับก็เชิญตามสบายเถอะ งั้นเรามาคุยเรื่องอื่นกันตันหวายเก็บมือถือกลับลงไปมาคุยเรื่องที่คุณกับหลิวปิงซูรวมหัวกันเล่นตุกติกกับยาคุมกำเนิดได้อย่างไรดีกว่า เจียงหลีกับไช่ซือชิงต่างสีหน้าเปลี่ยนฉับพลันเพราะความวิตกกังวลแว่นตาบนสันจมูกของเจียงหลีจึงลื่นไถลลงมาเล็กน้อย เมื่อเห็นสีหน้าของเจียงหลีก็รู้ทันทีว่าเขารู้เห็นเรื่องนี้ด้วยตันหวายแค่นหัวเราะ คิดในใจว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยเขาจะได้ไม่รู้สึกผิดขนาดนั้น ตันหวายทุกคนอย่าทำหน้าเหมือนจะร้องให้สิยิ้มกันหน่อยเร็ว แชร์ ตันหวายเก็บมือถือเข้ากระเป๋าอย่างใจเย็นก่อนเดินออกจากประตูไปขึ้นรถโดยไม่แยแสสายตาตื่นตระหนกของคนทั้งคู่ ตันหวายขับรถตรงดิ่งกลับคอนโดเล็กของกงฉือพอจอดรถสนิทก็ส่งรูปภาพที่เพิ่งถ่ายในคฤหาสน์เมื่อครู่ไปให้คนคนหนึ่งแล้วจึงโทรศัพท์ไปหาพร้อมกล่าวเข้าประเด็นทันทีปล่อยเลย ตันหวายไม่มีจิตคิดร้ายกับใครแต่ก็รู้จักใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่งเช่นกัน ตอนแรกวางแผนว่าจะหาหลักฐานจับไช่ซือชิงกับหลิวปิงซูเข้าตารางก็พอแล้วแต่พวกเขากลับหาเรื่องใส่ตัวไม่นึกว่าจะใช้เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากดดันเขาหมิงเยเว่ฮั่วหมิงที่อยู่ปลายสายลังเลเล็กน้อยดูเหมือนจะมีผู้มีอิทธิพลอีกกลุ่มหนุนหลังเราอยู่อีกอย่าง ช่วงนี้มีคนกำลังสืบข้อมูลของกงฉือ นายว่ามันเป็นเพราะ ตันหวายชะงักไปสีหน้าแววตาเปี่ยมไปด้วยความอาฆาตแค้นพวกไหนกัน ยังสืบไม่ได้แต่ดูจะไม่มีเจตนาร้ายอะไรบางทีกงฉือเองอาจจะรู้ นายจะลองถามเขาดูไหม ตันหวายเงยหน้าขึ้นมองชั้นที่พวกเขาพักอาศัยพบว่ายังเปิดไฟสว่างจึงรีบเอ่ยตอบรับแล้ววางสายโทรศัพท์ทันที ช่อง Ma Fang Si เวยยข้ามภพมาพบรัก ตอนที่145เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 33 คอนโดสูงเพียงไม่กี่ชั้นไม่ต้องใช้ลิฟต์ก็ยังเดินขึ้นไปไหวถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัว ท่านเจ้าของร่างค่าประสบการณ์ของท่านโอนเข้าสู่บัญชีเรียบร้อยแล้วค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น300แต้มขณะนี้มีค่าประสบการณ์ 1,080 แต้ม ตันหวายชะงักฝีเท้าที่ก้าวขึ้นบันไดกล่าวอย่างงุนงงว่าพูดจริงป่ะเนี่ย ระบบไม่พอใจเล็กน้อยระบบของเราเคยไม่รักษาเครดิตด้วยหรือไงในเมื่อบอกว่าจะให้ก็ต้องให้อยู่แล้ว ตันหวายรีบปลอบใจระบบที่หงุดหงิดฉุนเฉียวระบบเหมือนเจ้าหญิงตัวน้อยๆไม่คอยโอไม่ได้หรอก อันที่จริงเขารู้สึกว่าภารกิจนี้ช่างง่ายดายเหลือเกินอย่างกับแจกคะแนนให้ฟรีอย่างไรอย่างนั้นถึงอย่างไรเขาก็ต้องพากงฉือกลับไปไม่จำเป็นต้องทำเป็นภารกิจเสียด้วยซ้ำระบบคุณแจกค่าประสบการณ์ให้ผมฟรีๆใช่หรือเปล่าตันหวายถาม เราใจกว้างแบบนี้ซะเมื่อไหร่แค่เห็นว่าค่าประสบการณ์ท่านเพิ่มช้าเกินไปก็เลยยื่นเรื่องขอเท่านั้นเอง ขอบใจนะ ระบบที่จู่ๆก็ได้รับคำขอบคุณจากเจ้าของร่างของตนพลันตะลึงงัน ก่อนจะส่งเสียงตอบรับอย่างขัดเขินเล็กน้อย พอตันหวายเข้าประตูมาก็มองปราดไปเห็นกงฉือที่นั่งอยู่บนโซฟากงฉือหันหลังให้กับเขาท่าทางดูหงอยเหงาเศร้าซึม กงฉือ ตันหวายโพล่งขึ้นมาโดยไม่ทันได้เตรียมตัวกระทั่งเขาเองก็ยังไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรต่อไปดี กงฉือหันหน้ากลับมาเมื่อเห็นตันหวายก็พลันตาเป็นประกายรีบสาวเท้าก้าวมาถึงตัวเขาก่อนแล้วคว้าตันหวายไปกอดไว้แน่นในอ้อมแขน คุณกลับมาแล้ว กงฉือเอาคางเกยบนไหล่ของตันหวายกดทับจนเขารู้สึกเจ็บแต่ก็ไม่ได้ผลักไสคนบนตัวออกไป ตันหวายเอื้อมมือไปกอดเอวของกงฉือเอาไว้ถามขึ้นว่าผมได้ยินว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังตามหาคุณ ตันหวายอย่างเชิงกล่าวเขาเอาแต่รู้สึกว่าวันนี้กงฉือทำตัวแปลกไปจากเดิม เกี่ยวข้องกับผมแต่ไม่ได้มีเจตนาร้ายคุณไม่ต้องกังวลนะกงฉือค่อยๆคลายกอดจากตันหวายให้เขาถอดเสื้อคลุมออกข้างในห้องร้อนอบอ้าวจนตันหวายเหงื่อแตกพลั่กแล้ว พอเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยตันหวายที่กำลังจะเดินไปหากงฉือก็หยุดชะงักกระทันหันรู้สึกว่าต่อมกลิ่นด้านหลังต้นคอมีอาการผิดปกติ ฟีโรโมนกลิ่นชาเขียวฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ ตันหวายสีหน้าเปลี่ยนทันใดตระหนักได้ว่าระยะพิเศษมาถึงอีกแล้วเนื่องจากใช้ยาคุมกำเนิดมาเป็นเวลานานระยะพิเศษของเขาจึงเว้นช่วงสั้นลงเรื่อยๆจนก่อนให้เกิดวงจรอันเลวร้าย กงฉือได้กลิ่นฟีโรโมนอันเข้มข้นเช่นกันก่อนหันไปมองตันหวายที่ยังยืนนิ่งอยู่กับที่อย่างไม่เชื่อสายตา ตันหวายหน้าแดงซ่านไปหมดหอบหายใจหนักหน่วงไม่หยุดท่าทางราวกับทุกข์ทรมานแสนสาหัส ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กลิ่นอายภายในห้องไม่ได้มีเพียงแค่ชาเขียวอีกแล้วแต่ยังคละเคล้าด้วยกลิ่นแอลกอฮอล์จางๆกลิ่นแอลกอฮอล์นี้ไม่ฉุนแสบจมูกเหมือนแอลกอฮอล์ทั่วไปแต่กลับหอมหวนชวนเคลิบคลิ้มไหลหลง ฟีโรโมนของคุณเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์ตันหวายนิ่งอึ้งไปเขามักจะได้กลิ่นเหล้าจางๆจากตัวกงฉือเป็นประจำก็จริงแต่เขานึกว่าเป็นเพราะกงฉือชอบดื่มเหล้าจึงมีกลิ่นติดตัวมาคิดไม่ถึงเลยว่าฟีโรโมนของเขาจะเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์ ตันหวายกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทำไมถึงมีคนที่ฟีโรโมนเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์อยู่ด้วยถ้าอย่างนั้นเวลาตีตราจะไม่เมากันพอดีหรือไม่รู้เหมือนกันว่าโอเมก้าคนนั้นจะโชคร้ายสักแค่ไหน ค่อนแคะไปได้ครึ่งทาง ตันหวายก็ตกตะลึงเมื่อพบว่าที่แท้ตนคือโอเมก้าผู้โชคร้ายคนนั้นเอง คือว่าตันหวายหน้าแดงภายใต้สายตาอันเร่าร้อนของกงฉือกล่าวอย่างเชิงว่าก่อนจะตีตราขอต้มซุปแก้เมาค้างก่อนได้ไหม กงฉือ ตันหวาย ตันหวายไม่ใช่หนุ่มน้อยไร้เดียงสาที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวในโลกที่ผ่านมาใช่ว่าเขาจะไม่เคยทำเรื่องอย่างว่ากับคนรักของตนเพียงแต่เป็นครั้งแรกที่เขาเกิดความรู้สึกรุนแรงเช่นนี้ ในจักรวาล NBO ระยะพิเศษไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยจริงๆนี่คือความคิดสุดท้ายก่อนที่ตันหวายจะหมดสติไป